สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจ การเดินทางสำรวจจักรวาลที่ซับซ้อนที่สุด นั่นคือจักรวาลภายในจิตใจของคุณเอง กับรายการที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปสัมผัสเสียงสะท้อนจากตัวตนที่แท้จริง ถอดรหัสจิตมนุษย์สี่ธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ บอกนิสัยและตัวตนที่แท้จริง เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมคนเราถึงแตกต่างกัน ทำไมเพื่อนร่วมงานของคุณถึงนิ่งสงบได้ดั่งขุนเขาในขณะที่โลกกำลังถล่มทลาย หรือทำไมคนรักของคุณถึงอ่อนไหวราวกับสายน้ำที่เปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่บางครั้งก็มีความร้อนรุ่มดั่งไฟที่พร้อมจะเผาไหม้ทุกอุปสรรค แต่บางครั้งกลับฟุ้งซ่านปลิวไสวเหมือนสายลมที่จับต้องไม่ได้ คำตอบของความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันฝังลึกอยู่ในพลังงานพื้นฐานที่ประกอบสร้างขึ้นเป็นตัวเรา ศาสตร์การแพทย์แผนไทยและปรัชญาโบราณเรียกสิ่งนี้ว่าธาตุเจ้าเรือน ในขณะที่จิตวิทยาสมัยใหม่ อาจเรียกมันว่า พื้นฐานอารมณ์ หรือ temperament ลองหลับตาลงช้าๆนะครับ ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อ แต่เป็นโลกใบเล็กๆใบหนึ่ง ที่ย่อส่วนมาจากจักรวาล ในโลกใบนี้มีดินที่คอยพยุงโครงสร้าง มีน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต มีลมที่พัดพาความเคลื่อนไหว และมีไฟที่มอบความอบอุ่นและพลังงาน เมื่อพันปีก่อน ฮิปโปเครติส บิดาแห่งการแพทย์ตะวันตก และปราชญ์แห่งโลกตะวันออก ต่างค้นพบความจริงชุดเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย นั่นคือ มนุษย์เราถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานสี่รูปแบบนี้ แต่ละคนมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน บางคนมีดินมากก็จะหนักแน่น บางคนมีลมมากก็จะว่องไว สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของดวงชะตา แต่มันคือรหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณ ที่กำหนดว่าคุณจะตอบสนองต่อความรัก ความโกรธ และความทุกข์อย่างไร จิตวิทยาสมัยใหม่ อย่างทฤษฎีบุคลิกภาพใหญ่ทั้ง 5 หรือ Big Five Personality Traits ก็สอดคล้องกับเรื่องนี้อย่างน่าประหลาด ความมั่นคงทางอารมณ์คือธาตุดิน ความเปิดรับประสบการณ์คือธาตุลม การเข้าใจผู้อื่นคือธาตุน้ำ และความมุ่งมั่นคือธาตุไฟ วันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนคุณเช็คดวง แต่ผมจะพาคุณถือตะเกียง เดินลงไปในห้องใต้ดินของจิตใจ เพื่อดูว่ายักษ์ตัวไหนที่กำลังบงการชีวิตคุณอยู่ ยักษ์แห่งดิน น้ำ ลม หรือไฟ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกทีละธาตุ ผมอยากให้คุณลองสังเกตตัวเองในวินาทีนี้ เมื่อเจอปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิต ปฏิกิริยาแรกของคุณคืออะไร คุณจะนิ่งเงียบและแบกรับมันไว้เหมือนหินผา หรือคุณจะโวยวายระเบิดอารมณ์เหมือนภูเขาไฟ หรือคุณจะหลบเลี่ยงไหลไปตามสถานการณ์เหมือนสายน้ำ หรือคุณจะวิ่งวุ่นหาทางออก108วิธีเหมือนพายุ คำตอบนั้นคือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ และเมื่อประตูบานนั้นเปิดออก คุณอาจจะพบว่า สิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือก แต่มันคือธรรมชาติที่จัดสรรมาให้อย่างสมดุลแล้ว หากเราลองก้มมองลงไปที่พื้น สิ่งที่รองรับเท้าของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือผืนดิน ในทางจิตวิทยา มนุษย์ธาตุดินคือตัวแทนของความมั่นคง กฎระเบียบ และความจริง คนธาตุดินเปรียบเสมือนภูเขาใหญ่ หรือต้นไม้ที่มีรากอย่างลึก บุคลิกภาพแบบนี้ในทฤษฎีของคาร์ล ยุง นักจิตวิทยาชื่อดงกลาง มักจะจัดอยู่ในกลุ่มผู้รับรู้ด้วยประสาทสัมผัส หรือ sensing type พวกเขาเชื่อในสิ่งที่มองเห็น จับต้องได้และพิสูจน์ได้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือจินตนาการลอยๆ ลักษณะเด่นที่สุดของคนธาตุดินคือความหนักแน่น เขาคือเพื่อนคนที่คุณโทรหาได้เสมอเมื่อต้องการที่พึ่ง เขาคือพนักงานที่ไม่เคยมาสาย เขาคือหัวหน้าครอบครัวที่วางแผนการเงินไว้ยาวไกลจนถึงวัยเกษียณ จิตใจของคนธาตุดินถูกสร้างมาเพื่อรักษา รักษากฎ รักษาคำพูด และรักษาความสัมพันธ์ ลองสังเกตคนรอบตัวคุณนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเอง คนธาตุดินมักจะมีจังหวะการเดินที่มั่นคง ลงน้ำหนักเท้าเต็มฝ่าเท้า เวลานั่งจะนั่งนิ่ง ไม่ค่อยขยับยุกยิก สายตามักจะจดจ้องอยู่ที่คู่สนทนา หรือสิ่งที่ทำอยู่อย่างแน่วแน่ น้ำเสียงของพวกเขามักจะทุ้ม ต่ำ และพูดจาช้าชัดถ้อยชัดคำ ทุกคำที่พูดออกมาผ่านการกลั่นกรองแล้ว ไม่ใช่การโผล่ออกมาด้วยอารมณ์ ในมุมมองของพฤติกรรมศาสตร์ คนธาตุดินคือนักสะสม ไม่ใช่แค่สะสมสิ่งของ แต่สะสมความทรงจำ พวกเขาจะยึดติดกับของเก่าๆ สถานที่เดิมๆ ร้านอาหารร้านเดิมที่กินมา10 ปี เพราะสำหรับพวกเขา ความเปลี่ยนแปลงคือความเสี่ยง และความเสี่ยงคือศัตรูตัวฉกาจของความมั่นคง แต่ภายใต้ความแข็งแกร่งดั่งหินผานั้น มีความเปราะบางซ่อนอยู่ จุดอ่อนของคนธาตุดินคือความดื้อรั้นและการปล่อยวางไม่เป็น เมื่อพวกเขาเชื่อสิ่งใดแล้ว ยากมากที่จะเปลี่ยนความคิด เหมือนหินสลักที่ไม่สามารถลบคำได้ง่าย ๆ และเมื่อต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เช่น ตกงาน หรืออกหัก คนธาตุดินจะได้รับผลกระทบหนักที่สุด และฟื้นตัวได้ช้าที่สุด เพราะรากที่หยั่งลึกทำให้ถอนตัวได้ยาก คนธาตุดินมักจะแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความรับผิดชอบคือเกียรติยศของเขา แต่บางครั้งมันก็กลายเป็นกรงขัง เขาอาจจะดูเหมือนคนเย็นชา ไร้ความรู้สึก แต่จริงๆ แล้วเขาแค่แสดงออกไม่เก่ง ความรักของคนธาตุดินไม่ใช่ดอกไม้ช่อใหญ่ หรือคำหวานเลียน แต่คือการกระทำที่สม่ำเสมอ คือการมารับคุณตรงเวลาทุกวัน คือการจำได้ว่าคุณชอบกินอะไร ความรักของเขาคือความมั่นคงที่คุณวางใจได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณคือธาตุดิน จงภูมิใจในความหนักแน่นของคุณ แต่อย่าลืมว่า แม้แต่ภูเขาก็ยังต้องการสายลมและแสงแดด การยอมให้ตัวเองยืดหยุ่นบ้าง ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังจะพังทลาย แต่มันคือการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้อย่างงดงาม ในโลกที่หมุนเปลี่ยนทุกวินาที และเมื่อเราพูดถึงความแข็งแกร่งของหินผาไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่สามารถกัดเซาะหินผาได้ ไม่ใช่ความแข็งที่มากกว่า แต่คือความหนุ่มนวลที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง นั่นคือพลังของธาตุน้ำ
น้ำคือสสารที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะที่ใส่ ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เย็นฉ่ำและชุ่มชื่น นี่คือภาพสะท้อนจิตวิญญาณของมนุษย์ธาตุน้ำ ในทางจิตวิทยา คนธาตุน้ำคือตัวแทนของอารมณ์ ความรู้สึก และความสัมพันธ์ หากเทียบกับทฤษฎีบุคลิกภาพ พวกเขาคือกลุ่มที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง agreeableness หรือในศาสตร์นภลักษณ์ พวกเขาอาจเป็นผู้ไกล่เกลี่ยและผู้ช่วยเหลือ พลังพิเศษของคนธาตุน้ำคือ ความเข้าอกเข้าใจ หรือ empathy พวกเขามีเรดาร์ทางอารมณ์ที่แม่นยำมาก แค่เดินเข้าไปในห้อง เขาก็รู้ทันทีว่าใครกำลังเศร้า ใครกำลังโกรธ โดยที่ไม่ต้องมีใครพูดอะไร จิตใจของพวกเขาเหมือนฟองน้ำที่ซึมซับบรรยากาศและความรู้สึกของคนรอบข้างเข้ามาไว้ในตัว ลองสังเกตดูนะครับ คนธาตุน้ำมักจะมีแววตาที่ฉ่ำหวาน เป็นประกาย หรือดูเศร้าสร้อยลึกๆ เหมือนมีน้ำตาคลอหน่วยอยู่ตลอดเวลา รูปร่างมักจะเจ้าเนื้อหรือดูนุ่มนวล ผิวพรรณละเอียด กิริยาท่าทางเชื่องช้า นุ่มนวล ไม่กระโชกโฮกฮาก เวลาพูด น้ำเสียงจะมีความกังวาน นุ่มหู ฟังแล้วรู้สึกเย็นใจ พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดในโลก ใครๆก็อยากระบายความทุกข์ให้คนธาตุน้ำฟัง เพราะรู้สึกว่าถูกรองรับอย่างแท้จริง นิสัยใจคอของคนธาตุน้ำคือ ความรักสงบ เกลียดความขัดแย้ง ยอมได้ก็ยอม อะไรก็ได้คือคำพูดติดปากของพวกเขา ไม่ใช่เพราะไม่มีความคิดเห็น แต่เพราะการรักษาความสัมพันธ์สำคัญกว่าการเอาชนะ พวกเขาเหมือนสายน้ำที่ไหลอ้อมโขดหิน ไม่พุ่งชน แต่หาทางไปของตัวเองได้อย่างนุ่มนวล แต่ความนุ่มนวลนี้ก็เป็นดาบสองคม จุดอ่อนที่น่าห่วงของคนธาตุน้ำคือ การสูญเสียตัวตน เพราะมัวแต่ไหลไปตามความต้องการของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไร เหมือนน้ำที่ถูกเทใส่แก้วไหนก็เป็นรูปทรงนั้น นานวันเข้า ความอัดอั้นตันใจที่ไม่ได้ระบายออก จะสะสมเหมือนเขื่อนที่รอวันแตก นอกจากนี้ ความไวต่อความรู้สึกทำให้คนธาตุน้ำเก็บเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาคิดมาก คำพูดเพียงคำเดียวของเพื่อนร่วมงาน อาจทำให้เขานอนไม่หลับไปทั้งคืน อารมณ์ของเขาแปรปรวนง่ายเหมือนคลื่นในทะเล เดี๋ยวสงบ เดี๋ยวบ้าคลั่ง ขึ้นอยู่กับลมฟ้าอากาศรอบตัว หากคุณมีคนรักเป็นธาตุน้ำ จงรู้ไว้ว่าคุณได้ครอบครองสมบัติที่ล้ำค่า คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการให้อภัยที่ไม่สิ้นสุด แต่คุณต้องระวัง อย่าตักตวงความใจดีของเขาจนหมด เพราะน้ำที่นิ่งสงบสามารถกลายเป็นสึนามิที่กวาดล้างทุกอย่างได้ หากถูกกดดันจนถึงขีดสุด และสำหรับคุณที่เป็นธาตุน้ำ การเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขต หรือสร้างตลิ่งให้กับแม่น้ำของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่สุด การปฏิเสธคนบ้างไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือการปกป้องจิตวิญญาณของคุณไม่ให้แห้งเหือด จากน้ำที่ไหลเอื่อยบนพื้นดิน เราจะยกระดับสายตาขึ้นสู่ท้องฟ้า ไปพบกับธาตุที่ไร้รูปทรง จับต้องไม่ได้ แต่ทรงพลังมหาศาล ธาตุแห่งความคิดและอิสรภาพ ลมคือการเคลื่อนที่ คือการเปลี่ยนแปลง คือสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ มนุษย์ธาตุลมคือตัวแทนของปัญญา การสื่อสาร และจินตนาการ คนธาตุลมเทียบเคียงได้กับวิตกจริต หรือคนช่างคิด ส่วนในทางจิตวิทยาตะวันตก พวกเขาคือกลุ่มที่มีลักษณะเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้สูงมาก และมักจะมีบุคลิกแบบ extrovert ที่ชอบเข้าสังคม สื่อสารเก่ง ถ้าคนธาตุดินคือรากไม้ คนธาตุลมคือนกที่บินอยู่บนฟ้า โลกของพวกเขาไม่ได้อยู่กับความจริงตรงหน้า แต่อยู่ในโลกแห่งความเป็นไปได้ จิตใจของคนธาตุลมทำงานเร็วกว่าแสง ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา อย่างไม่ทันจบ อีกความคิดหนึ่งก็ตามมาแล้ว พวกเขาคือเจ้าแห่งไอเดีย นักสร้างสรรค์ และนักเล่าเรื่อง
การสังเกตคนธาตุลมนั้นง่ายมากครับ มองหาคนที่ไม่อยู่นิ่ง ไม่ว่าจะนั่ง ยืน หรือเดิน มือไม้ของเขาจะขยับประกอบการพูดตลอดเวลา สายตาลอกแลก กวาดมองไปรอบๆ เหมือนกำลังสแกนหาข้อมูลใหม่ๆ จังหวะการเดินรวดเร็ว เหมือนจะเหาะไป การพูดจามักจะเร็ว รัว และกระโดดข้ามเรื่องไปมา จนบางครั้งคนฟังตามไม่ทัน คนธาตุลมเป็นคนขี้เบื่อ เกลียดความซ้ำซากจำเจ การต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆคือนรกสำหรับพวกเขา พวกเขารักอิสระเหนือสิ่งอื่นใด อย่าพยายามไปตีกรอบหรือควบคุมคนธาตุลม เพราะยิ่งบีบ เขายิ่งดิ้นหลุดเหมือนอากาศ พวกเขามีความสามารถในการทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking ฟังเพลง พิมพ์งาน และคุยโทรศัพท์ไปพร้อมกันได้ แต่เหรียญย่อมมีสองด้าน จุดอ่อนของคนธาตุลมคือความไม่แน่นอน พวกเขาเก่งในการเริ่ม แต่แย่ในการจบ มีโปรเจกต์เป็นร้อยที่ค้างคาไว้ สมาธิสั้น วอกแวกง่าย และมักจะมีความวิตกกังวลอยู่ลึกๆ เพราะความคิดที่วิ่งวนตลอดเวลาทำให้จิตใจไม่ได้พักผ่อน นำไปสู่อาการนอนไม่หลับหรือความเครียดสะสม ในความสัมพันธ์ คนธาตุลมคือคู่รักที่น่าตื่นเต้น เขาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณเสมอ พาคุณไปที่ใหม่ๆ คุยเรื่องสนุกสนุกๆแต่คุณอาจจะเหนื่อยกับการไล่ตามเขา และบางครั้งคำพูดที่ไวเกินความคิดของเขา ก็คมกริบเหมือนมีมีดโกนที่บาดใจโดยไม่ได้เจตนา ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนธาตุลม สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ปีกที่ใหญ่ขึ้น แต่คือสมอเรือ คุณต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิเพื่อดึงจิตที่ล่องลอยให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ การจดจ่อทำอะไรให้สำเร็จทีละอย่าง จะช่วยเปลี่ยนพายุที่บ้าคลั่ง ให้กลายเป็นสายลมที่พัดพาเรือชีวิตไปสู่เป้าหมายได้อย่างแท้จริง และเมื่อลมพัดแรงขึ้น มันก็สามารถโหมกระพือบางสิ่งให้ลุโชนขึ้นมาได้ พลังงานที่ร้อนแรงที่สุด รุนแรงที่สุด และทรงอิทธิพลที่สุด นั่นคือธาตุไฟ
ไฟคือแสงสว่าง คือความร้อน และคือการเผาผลาญ มนุษย์ธาตุไฟคือตัวแทนของอำนาจ ความทะเยอทะยาน และเป้าหมาย ในทฤษฎีอารมณ์ขวัญทั้ง 4 ของกรีก Four Humors คนธาตุไฟคือ Choleric ผู้มีนิสัยใจร้อนและมุ่งมั่น ในทฤษฎีผู้นำนี่คือบุคลิกของ Dominance หรือผู้ที่ต้องการควบคุมและสั่งการ พวกเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เป็นหัวหอกที่จะพาทุกคนฝ่าฟันอุปสรรค จิตใจของคนธาตุไฟถูกขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงที่เรียกว่า ความปรารถนาหรือ passion พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนเลเซอร์ ต้องการความสำเร็จ ต้องการการยอมรับ และต้องการเป็นที่หนึ่ง คำว่าแพ้ไม่มีในพจนานุกรมของคนธาตุไฟ
วิธีสังเกตคนธาตุไฟให้ดูที่พลังงาน พวกเขาจะมีออร่าของความมั่นใจแผ่ออกมา เดินเร็ว หลังตรง อกผายไหล่ผึ่ง สายตามุ่งมั่น ดุดัน จ้องมองตาคู่สนทนาอย่างไม่หลบสายตา น้ำเสียงดัง กังวาน มีอำนาจ และมักจะพูดด้วยประโยคคำสั่ง หรือประโยคบอกเล่าที่เด็ดขาด ผิวพรรณมักจะแดงเรื่อ หรือดูมีเลือดฝาด เพราะระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานดีเยี่ยม นิสัยใจคอ คือคนตรงไปตรงมา ขวานผ่าซาก เกลียดความอ้อมค้อม คิดอะไรพูดอย่างนั้น กล้าได้กล้าเสีย ตัดสินใจรวดเร็ว และไม่กลัวความขัดแย้ง ถ้าเห็นอะไรไม่ถูกต้อง เขาพร้อมที่จะพุ่งเข้าชนทันที คนธาตุไฟคือคนที่ทำให้โลกหมุนไปข้างหน้า เพราะเขากล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า แต่ไฟที่โหมแรงก็พร้อมจะเผาไหม้ทุกอย่างรวมถึงตัวมันเอง จุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของคนธาตุไฟคือ ความใจร้อนและโทสะ อารมณ์โกรธของพวกเขาเหมือนระเบิด รุนแรงและทำลายล้าง แม้จะหายเร็ว แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจแก้ไขไม่ได้ นอกจากนี้คนธาตุไฟมักเสพติดความสำเร็จ จนลืมดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์ ภาวะหมดไฟหรือ Burnout Syndrome เกิดขึ้นกับคนธาตุไฟบ่อยที่สุด เพราะเขาใช้งานร่างกายและจิตใจหนักเกินไป เหมือนเครื่องยนต์ที่เร่งรอบสูงตลอดเวลาโดยไม่พัก ในด้านความรัก คนธาตุไฟร้อนแรงและทุ่มเท เขาจะปกป้องคนที่เขารักด้วยชีวิต แต่เขาก็ต้องการเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ และอาจเผลอบงการคู่รักโดยไม่รู้ตัว หากคุณคือคนธาตุไฟ การเรียนรู้ที่จะลดไฟในใจลง เป็นศาสตร์ที่คุณต้องฝึกฝน การรู้จักรอคอย การรับฟังคนอื่น และการยอมรับความพ่ายแพ้บ้าง ไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอลง แต่มันจะเปลี่ยนคุณจากไฟป่าที่ทำลายล้าง ให้กลายเป็นแสงเทียนที่มอบความอบอุ่น และนำทางให้กับผู้อื่นได้อย่างยั่งยืน เราได้เดินทางสำรวจมาครบทั้ง4ธาตุแล้ว ดิน น้ำ ลม ไฟ แต่ความลับที่สำคัญที่สุดยังรอคุณอยู่ในบทสุดท้าย ความลับของการนำธาตุทั้ง4มาผสมผสานกันในเตาหลอมแห่งจิตใจ การเดินทางของเราดำเนินมาถึงบทสรุปแล้วครับ จากความหนักแน่นของดิน สู่ความลื่นไหลของน้ำ ความว่องไวของลม และความร้อนแรงของไฟ คุณอาจจะกำลังถามตัวเองว่า สรุปแล้วฉันเป็นธาตุอะไรกันแน่ หรือทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามีหลายธาตุปนกัน คำตอบก็คือ คุณคือทั้งหมดนั้นครับ มนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ใช่คนที่มีธาตุใดธาตุหนึ่ง100%แต่คือนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีส่วนผสมของทั้ง4ธาตุอยู่ในตัว เพียงแต่สัดส่วนอาจจะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์และช่วงวัย นี่คือความงดงามของสิ่งที่เรียกว่า สมดุลชีวิต หรือ homeostasis ในทางชีววิทยา จิตวิทยาสมัยใหม่ยอมรับว่าบุคลิกภาพยืดหยุ่นได้ neuroplasticity คนธาตุดินที่กลัวความเสี่ยง สามารถฝึกเติมความกล้าแห่งไฟเข้าไป เพื่อก้าวออกจาก comfort zone คนธาตุไฟที่ใจร้อนสามารถเติมน้ำแห่งความเมตตา เพื่อลดความก้าวร้าว คนธาตุน้ำที่อ่อนไหว สามารถเติมดินเพื่อสร้างจุดยืนที่มั่นคง และคนธาตุลมที่ฟุ้งซ่าน สามารถเติมดินและไฟเพื่อให้เกิดสมาธิและความสงบ เคล็ดลับของการใช้ชีวิตให้มีความสุข คือการรู้เท่าทันธาตุของตัวเองและคนรอบข้าง เมื่อคุณต้องทำงานกับลูกน้องธาตุน้ำ อย่าใช้วิธีสั่งการแบบธาตุไฟ แต่จงใช้วิธีพูดคุยด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณต้องเจรจากับลูกค้าธาตุดิน อย่าขายฝันแบบธาตุลม แต่จงเอาข้อมูลความจริงมากางให้ดู นี่คือจิตวิทยาประยุกต์ที่เปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความเข้าใจ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังเสียสมดุล ให้ลองเช็คธาตุในตัวเองดูครับ หากคุณรู้สึกหนักอึ้ง ยึดติด ขยับไปไหนไม่ได้ แสดงว่าธาตุดินมากเกินไป ให้เติมลมด้วยการออกเดินทางหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ หากคุณรู้สึกฟุ้งซ่าน วิตกกังวล คิดไม่ตก แสดงว่าธาตุลมกำเริบ ให้เติมดินด้วยการเดินเท้าเปล่าบนหญ้า หรือทำกิจกรรมที่ใช้แรงกาย หากคุณรู้สึกเกรี้ยวกราด ร้อนรุ่มหงุดหงิดง่าย แสดงว่าธาตุไฟกำลังเผาใจ ให้เติมน้ำด้วยการไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ฟังเพลงช้าๆ หรือฝึกความสงบ และหากคุณรู้สึกเศร้าซึม หดหู่ จมดิ่ง แสดงว่าธาตุน้ำท่วมท้น ให้เติมไฟด้วยการออกกำลังกายให้เหงื่อออก หรือตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำให้สำเร็จ ร่างกายและจิตใจของเราคือธรรมชาติย่อส่วน การดูแลจิตใจจึงไม่ต่างจากการดูแลสวน เราต้องหมั่นพรวนดิน รดน้ำ ให้แสงแดด และให้มีอากาศถ่ายเท หากธาตุใดธาตุหนึ่งมากเกินไปหรือน้อยเกินไป สวนแห่งชีวิตก็จะแห้งแล้งหรือรกร้าง ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของคาร์ล ยุง กล่าวถึงกระบวนการที่เรียกว่า individuation หรือการพัฒนาตนเองไปสู่ความสมบูรณ์ ซึ่งก็คือการบูรณาการด้านต่างๆ ของจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ต่างจากการปรับสมดุลธาตุทั้งสี่เพื่อเข้าถึงตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงผลักดันแบบไร้สติ แต่เป็นตัวตนที่ตื่นรู้และเลือกหยิบใช้พลังงานของแต่ละธาตุได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะมีธาตุเจ้าเรือนเป็นอะไร คุณคือสิ่งมหัศจรรย์ของจักรวาล คุณมีความมั่นคงของภูเขา มีความลึกซึ้งของมหาสมุทร มีอิสระของสายลม และมีพลังสร้างสรรค์ของเปลวไฟ อย่าปฏิเสธส่วนใดส่วนหนึ่งในตัวคุณ แต่จงโอบกอดและบริหารจัดการพวกมัน เพื่อให้บทเพลงแห่งชีวิตของคุณบรรเลงไปได้อย่างไพเราะและงดงามที่สุด แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าธาตุไหนคือธาตุเจ้าเรือนของคุณ หรือคุณมีวิธีปรับสมดุลธาตุในแบบของตัวเองอย่างไร แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ